สวัสดีครับ เราทุกคนน่าจะคุ้นเคยกับโลโก้ Visa ที่อยู่บนบัตรในกระเป๋าเงินของเราเป็นอย่างดีใช่ไหมครับ แต่เคยสงสัยกันไหมครับว่าบริษัทที่อยู่เบื้องหลังโลโก้นี้จริง ๆ แล้ว เขาทำธุรกิจอะไร แล้วเขาสร้างรายได้มหาศาลกันมาได้ยังไง วันนี้เราจะมาเจาะลึกยักษ์ใหญ่ทางการเงินรายนี้กันครับ เอาละครับ มาเริ่มกันที่คำถามสำคัญที่สุดเลย Visa สร้างรายได้มหาศาลมาจากไหนกันแน่ คือพวกเขาก็ไม่ใช่ธนาคารที่มาปล่อยสินเชื่อให้เราโดยตรง แล้วโมเดลธุรกิจจริง ๆ ของพวกเขาเนี่ยมันคืออะไรกันแน่ ทีนี้ก่อนที่เราจะไปเจาะลึกกันแบบทุกซอกทุกมุมนะฮะ ขอสรุปให้ฟังก่อนเลย ว่านักวิเคราะห์ส่วนใหญ่เขามอง Visa เป็นโอกาสในการลงทุนเพื่อการเติบโตระยะยาวครับ พูดง่ายๆก็คือพื้นฐานของบริษัทเนี่ยมันแข็งแกร่งมากพอที่จะโตต่อไปได้อีกไกล ซึ่งเราจะมาดูกันครับว่าเป็นเพราะอะไร เพื่อให้เข้าใจความแข็งแกร่งของ Visa เนี่ยลองนึกภาพตามนะครับเพราะมันเหมือนกับป้อมปราการขนาดมหึมา ที่แบบว่าไม่มีใครโค่นลงได้ง่าย ๆ ในส่วนแรกนี้แหละครับ เราจะมาสำรวจกันว่า อะไรคืออิฐแต่ละก้อนที่มันก่อร่างสร้างป้อมปราการนี้ขึ้นมา เพื่อจะเห็นภาพว่าป้อมนี้มันใหญ่ขนาดไหน ลองดูตัวเลขบนสไลด์นี่สิครับ 257,500 ล้าน ครั้ง นี่คือจำนวนธุรกรรมที่ Visa ประมวลผลแค่ในปีงบประมาณ 2025 ปีเดียวนะครับ โอ้โห ตัวเลขมหาศาลขนาดนี้ มันบอกเราชัดเลยว่าเครือข่ายของ Visa เนี่ย มันแทบจะกลายเป็นเหมือนเป็นโครงสร้างพื้นฐานสำคัญของโลกการเงินไปแล้วล่ะครับ แล้วก็นี่คือตัวเลขที่ผมว่ามันว้าวกว่าอีกนะฮะ อัตรากำไรจากการดำเนินงานสูงถึง 67.5%ซึ่งหมายความว่าทุกๆ100 บาทของรายได้ที่เข้ามาเนี่ย Visa มีกำไรจากการดำเนินงานเกือบ 70 บาทเลยทีเดียว มันแสดงให้เห็นถึงประสิทธิภาพในการทำธุรกิจที่แบบเหนือชั้นมากๆ แล้ว Visa ทำกำไรสูงขนาดนี้ได้ไง คำตอบมันซ่อนอยู่ในโมเดลธุรกิจของเขาครับ ที่เรียกว่าเครือข่าย CFI คือ Visa เนี่ยเขาทำหน้าที่เป็นแค่คนกลางนะครับ คอยเชื่อมระหว่างคนถือบัตรอย่างเราๆ ร้านค้า ธนาคารที่ออกบัตรให้เรา แล้วก็ธนาคารฝั่งร้านค้า จุดที่สำคัญที่สุดก็คือ Visa เป็นแค่ตัวกลางอำนวยความสะดวกเฉยๆ เขาไม่ได้ปล่อยกู้เอง เพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องมารับความเสี่ยงเรื่องนี้เสียเหมือนธนาคาร นี่แหละครับเคล็ดลับที่ทำให้ธุรกิจเขาใช้เงินทุนต่ำแต่ว่ากำไรสูงปรี๊ดเลย และสไลด์นี้จะตอบคำถามแรกสุดของเราได้เคลียร์ที่สุดเลยครับว่าตกลงแล้ว Visa หาเงินมาจากไหน หลักๆ เลยนะฮะมาจาก 3 ก้อนใหญ่ๆ ก้อนแรกคือค่าธรรมเนียมประมวลผลข้อมูล 36%ก้อนที่ 2 คือค่าบริการต่างๆ อีก 33%และสุดท้ายคือธุรกรรมระหว่างประเทศอีก 26%จะเห็นเลยว่ารายได้เขากระจายตัวได้ค่อนข้างดีนะ ไม่ได้พึ่งพาขาใดขาหนึ่งมากเกินไปครับ แต่แน่นอนครับ ป้อมปราการที่ว่าแข็งแกร่งแค่ไหนเนี่ยมันก็ต้องมีคนอยากจะมาท้าทาย ในส่วนนี้เราจะมาดูกันครับว่าอะไรคือความเสี่ยง และความท้าทายที่ใหญ่ที่สุด 2 อย่างที่ Visa กำลังเจออยู่ นั่นก็คือคู่แข่งตัว A กับแรงกดดันจากกฎหมายต่างๆ ครับ พอพูดถึงคู่แข่งก็คงหนีไม่พ้นคู่แข่งตลอดกาลอย่าง Mastercard ใช่ไหมครับ ตารางเนี้ยโชว์ภาพที่น่าสนใจมากเลยนะ คือแม้ Visa จะมีอัตรากำไรจากการดำเนินงานที่สูงกว่าเห็นไหมครับ 67.5%เทียบกับ 19.9%แต่ Mastercard เนี่ยเขากลับทำได้ดีกว่าในแง่ของผลตอบแทนจากเงินลงทุน แล้วก็มีการคาดการณ์การเติบโตของรายได้ที่สูงกว่าด้วย น่าคิดนะฮะ เพราะฉะนั้นถ้าให้สรุปง่ายๆเลยนะ เราอาจจะพูดได้ว่า Visa เนี่ยเขาเป็นผู้ดำเนินการที่มีประสิทธิภาพมากกว่า เห็นได้จากอัตรากำไรที่สูงนั่นแหละครับ แต่ในทางกลับกัน Mastercard กลับเป็นผู้จัดสรรเงินทุนที่มีประสิทธิภาพมากกว่า ซึ่งก็หมายความว่าพวกเขาสามารถเอาเงินไปลงทุนต่อยอด แล้วสร้างผลตอบแทนกลับมาได้ดีกว่านั่นเองครับ นอกจากคู่แข่งแล้วนะฮะภัยคุกคามที่อาจจะใหญ่ที่สุดเลย อาจจะมาจากภาครัฐนี่แหละครับ โดยเฉพาะร่างกฎหมายในอเมริกาที่ชื่อว่า The Credit Card Competition Act หรือเรียกสั้นๆว่า CCCA ซึ่งถ้ากฎหมายนี้ผ่านขึ้นมาจริงๆนะ มันอาจจะกระทบกับโมเดลธุรกิจของ Visa แบบจังๆ เลยทีเดียว แล้วมันจะกระทบยังไง ลองไล่ดูเป็น step แบบนี้นะครับ อย่างแรกเลย กฎหมายนี้จะบังคับให้ธนาคารต้องมีทางเลือกให้ร้านค้า คือต้องมีเครือข่ายอื่นให้เลือกด้วย ไม่ใช่มีแค่ Visa Mastercard พอเป็นแบบนั้นปุ๊บ step ที่ 2 ร้านค้าก็จะมีอำนาจเลือกเลยครับว่าจะใช้เครือข่ายไหนที่ค่าธรรมเนียมถูกที่สุด และมันจะเกิดอะไรขึ้นต่อครับ step ที่ 3 มันก็จะเกิดสงครามราคาเต็มรูปแบบ ซึ่งจะไปกดดันค่าธรรมเนียม ที่เป็นเหมือนเส้นเลือดใหญ่หล่อเลี้ยง Visa อย่างรุนแรงเลย พอเจอความท้าทายแบบนี้ ถามว่า Visa เขานั่งเฉยๆไหม ก็ไม่ครับ เรามาดูกันดีกว่าว่า เขาวางเกมรับมือยังไง แล้วก็มองหาโอกาสเติบโตใหม่ๆ จากสมรภูมิแห่งอนาคตที่ไหนบ้าง และนี่คือขนาดของโอกาสที่ว่าครับ ดูตัวเลขสิครับ 187,000 ล้านล้านดอลลาร์ นี่คือมูลค่าของตลาดการชำระเงินข้ามพรมแดนระหว่างธุรกิจกับธุรกิจ หรือที่เราเรียกกันว่า B2B ซึ่งมันใหญ่กว่าตลาดลูกค้ารายย่อยแบบเราๆเนี่ย คนละเรื่องเลย และนี่แหละครับคือเป้าหมายต่อไปที่ Visa กำลังบุกเข้าไปแบบเต็มสูบ กลยุทธ์การเติบโตในอนาคตของ Visa เนี่ยเขาเรียกมันว่า New Flows นะครับ ซึ่งมันมีเสาหลักอยู่ 3 ต้นด้วยกัน 1 ก็คือการชำระเงินแบบ B2B ที่เราเพิ่งพูดถึงไป 2 คือบริการเสริมมูลค่าหรือ VAS และ 3 ก็คือการเอาพวกสกุลเงินดิจิตอลกับ Stablecoin เข้ามาผนวกในระบบของเขา คือไปทุกทางเลยครับ แล้วกลยุทธ์นี้มันไม่ใช่แค่แผนในกระดาษนะฮะ มันเริ่มเห็นผลเป็นรูปเป็นร่างแล้ว โดยเฉพาะในส่วนของบริการเสริมมูลค่าเนี่ย โตแรงมาก โตถึง 27.3%ในไตรมาสล่าสุด ไอ้บริการพวกนี้ก็อย่างเช่น ระบบป้องกันการโกง การวิเคราะห์ข้อมูล ซึ่งมันกำลังจะกลายเป็นแหล่งรายได้ใหม่ที่สำคัญมากๆ แล้วก็ช่วยกระจายความเสี่ยงให้บริษัทได้ดีเยี่ยมเลยครับ เอาละครับ หลังจากที่เราได้เห็นทั้งจุดแข็ง ความท้าทายแล้วก็โอกาสในอนาคตกันไปครบแล้ว ก็มาถึงบทสรุปกันสักทีว่า สุดท้ายแล้วเนี่ย Visa ยังน่าสนใจไหมในฐานะการลงทุน
ถ้าเราไปดูมุมมองของนักวิเคราะห์ในตลาดนะฮะ โอ้โหคำตอบนี่แทบจะเป็นเสียงเดียวกันเลยครับ กว่า 91%เนี่ยแนะนำให้ซื้อหรือไม่ก็ซื้ออย่างยิ่ง และที่สำคัญคือไม่มีใครแนะนำให้ขายเลยสักคน ซึ่งมันก็ตอกย้ำความเชื่อมั่นที่ตลาดมีต่อปัจจัยพื้นฐานที่แข็งแกร่งของบริษัทนี้ได้เป็นอย่างดี
เพราะฉะนั้นหัวใจสำคัญของการจะลงทุนใน Visa ตอนนี้ มันก็ขึ้นอยู่กับเรื่องนี้แหละครับ คือบริษัทจะสามารถปั้นรายได้จากแหล่งใหม่ๆ อย่าง B2B หรือบริการเสริมให้มันโตเร็วกว่าผลกระทบจากคู่แข่งกับกฎระเบียบ ที่จะมาคอยกัดกินรายได้เดิมๆได้หรือเปล่า มันคือการแข่งกับเวลา แข่งกับแรงกดดันดีๆ นี่เองครับ
สุดท้ายนี้ก็ขอทิ้งท้ายด้วยคำถามให้ไปคิดกันต่อนะครับ ในยุคที่เทคโนโลยีการเงินมันเปลี่ยนไปเร็วมาก เร็วซะจนกระทั่งนิยามของคำว่าเงินเองก็กำลังจะเปลี่ยนไป คำถามคือ Visa จะยังปรับตัวและรักษาบัลลังก์ราชาแห่งโลกการชำระเงินต่อไปได้อีกนานแค่ไหน นี่คือคำถามสำคัญที่จะเป็นตัวกำหนดอนาคตของพวกเขาเลยครับ
ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการวิเคราะห์ว่า Visa ยังน่าลงทุนในปี 2025 หรือไม่ จากภาพรวมที่เราได้พูดคุยกัน จะเห็นได้ว่า Visa ยังคงมีความได้เปรียบในเชิงโครงสร้างที่สำคัญมาก นั่นคือเครือข่ายการชำระเงินทั่วโลก ที่แทบจะไม่มีใครมาแทนที่ได้ง่าย ๆ รวมถึงปริมาณธุรกรรมระหว่างประเทศที่ยังคงเติบโต และการขยายเข้าสู่ตลาด B2B ที่มีขนาดใหญ่มาก ซึ่งอาจเป็นตัวขับเคลื่อนรายได้รอบใหม่ในอนาคต อย่างไรก็ตาม สิ่งที่นักลงทุนต้องติดตามอย่างใกล้ชิดก็คือ ความเสี่ยงจากกฎระเบียบ CCCA ที่อาจส่งผลต่อค่าธรรมเนียม และการแข่งขันจาก Mastercard ที่มีประสิทธิภาพด้านการใช้ทุนดีมาก ดังนั้นการลงทุนใน Visa จึงอาจเหมาะกับผู้ที่มองระยะยาว และเชื่อในความต่อเนื่องของเศรษฐกิจดิจิทัล และระบบ cashless ถ้าคุณชอบการวิเคราะห์แบบเข้าใจง่าย มองภาพใหญ่ ไม่ผิวเผิน อย่าลืมกดติดตามช่องลงทุนอะไรดีไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ สุดท้ายนี้คลิปนี้เป็นเพียงข้อมูลประกอบการตัดสินใจ ไม่ใช่คำแนะนำการลงทุน ขอบคุณที่รับชมครับ